อ๋อผมผมคอมเมนต์ไปเลยได้ไหม
ได้ได้ค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
อันดับแรกผมขอย้ายไอ้ตัว L นี่เนาะกลับมาเป็นฝั่งนี้
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้
ฝั่งนี้ เหตุผลก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้มันเสีย เวลาเดินเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันใช้ได้เลยโดยที่ไม่ไม่ไอตัวพื้นที่ด้านในมันจะได้เชื่อมกับด้านหลังได้
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอพลิกกลับมานะครับแบบนี้
ได้ค่ะติ๊กได้ค่ะ
พี่เพียวเดี๋ยวตัวนี้มันจะมีประเด็นเชื่อมกับตัวปลั๊กเดี๋ยวผมคอมเมนต์อีกที ตัวนี้เนาะอันนี้จุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้เท่าที่เข้าใจเนี่ยตัวตู้หนังสือมันก็น่าจะเรียงอยู่ในแนวแนวเดิมแบบนี้เนาะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
พอครับชุดนี้จะทาสีอย่างเดียวนะแต่นี้เขาใส่ไว้เป็นตุ๊กตาเฉยๆอ่าเพราะฉะนั้น
ใช่เป็นจุดเข้ามา แต่ไปโยกตรงนู้น
เดี๋ยวแบบแบบที่เป็น ทรี ดี เนี่ยผมจะขอให้เขาทำออกมาเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นภาพรวมทั้งหมดที่ปรากฏ หมายความว่าโต๊ะลอยตู้ลอยเก้าอี้ลอยเนี่ยใส่ไปด้วย
เออ
แต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นเฉพาะตามงบโอเคอันนี้
ตรงนี้เรากลับละ
อันนี้อันนี้เหมือนเดิมโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้
ค่ะ
ตู้ตู้ที่จะวางแหลกของพี่เพียวขอไว้บนนี้ ไว้บนนี้นะ
อ่าครับ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสายระยงระยางอาจจะซุกเอาไว้ในตู้นี้
จะอยู่ในตู้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบานนี้ครับทึบไปเลยอ่าทึบไปเลย
จะเป็นทึบค่ะได้ค่ะ
ตรงนี้ผมขอตัดแนวตรงกัน ตามอันนี้นะ
อ๋อได้ได้ครับ
ค่ะ
อย่าแบ่งเท่าตามนี้เอาตามล่าง
ได้ค่ะ เอาตามเฟรมกระจกล่างนะคะได้ค่ะ
ตามล่าง ตามล่างนะตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
โอเค กระจกบานนี้ใช้สเปคเท่าไหร่
เมตรแปดสิบค่ะอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ความหนา
เอ่อกระจกใสหกมิล
ไออลูมิเนียมตรงนี้ใช้สีอะไรครับ
อลูมิเนียมอบขาว
ขาวเนาะโอเค ข้างล่างนี้วัสดุอะไรครับ
เอ่อภายในนี้ค่ะจะ
ไอตัวตัวข้างนอกอะครับตัวที่เป็นโครงตัวนอกมันจะใช้ไม้อัดโครง
ชั้นนี้
ไม่อัดเนาะ
ใช่ไม้อัดโครง
ทาสี
อ่า
ปิดผิวลามิเนต
จะปิดผิวลามิเนต
ขอลามิเนตด้านนะไม่เอาเงา
ได้ได้ครับ
เอ่อจะเป็นลามิเนตลายไม้
ใช่ครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่สี
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ขาวลามิเนตด้านใช่ครับ
อ๋อข้างนอกนี้ใช่ไหม
สีขาวด้าน
ลามิเนตทุกตัวขอเป็นด้านหมดเลยไม่เอาเงานะครับไม่เอาเงาเลย
จะเป็นผิวเอาได้ ค่ะ ก็เป็นที่เราทำสี
อ่าอันนี้โอเค อันนี้โอเค
อันนี้ตัวนี้ที่อาจารย์ complain ไว้
จบแล้วเรียบร้อยแก้ขาให้ผมแล้วขอบคุณมาก
ค่ะ
เจ้าไปต่อเลยครับ
ก็อันนี้ห้องเด็กห้องเด็กก็คือจะมีตัวตู้เตี้ยนี้
อ่ะ ตัวนี้ผมขอแก้ผนัง
ได้
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
ให้มันมี ลูกเล่นกว่านี้หน่อย
อ๋อได้ครับ
เหมือนเล่นสีมากกว่านี้นิดนึงใช่ไหมคะ
มากกว่านี้เยอะๆเลยครับ
ไม่ใช่แบบ อาจจะเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเหมือนเล่น
ไม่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 ภูเขาไม่ภูเขาอย่าอย่าภูเขา เอาแบบนี้เอาเป็นแบบกราฟิกแบบนี้เลยง่ เพราะว่าเวลาสเปคเวลาสเปคคน
อ๋อโอเค
สลับสีเหมือนกับงานของไอ้พวก
อ๋อ
Paul Smith อะไรเงี้ย
อ่าใช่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 
มันจะได้เวลาสเปคระยะของการทาสีมันจะได้ง่าย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเท่ากันอย่าเท่ากันเออแล้วสลับเอาส้มแดงส้ม
ค่ะ อ่าเล่นหลากสี
น้ำเงินแดงอ่าเขียวเหลืองอะไรเงี้ยผสมไปผสมมา
อันนี้ก็คือถ้าพื้นที่
โอเค ก้อนนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะก้อนนี้ไม่มี ก้อนนี้ไม่มี
ใช่ ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้มี
อันนี้มี
ค่ะมีมีตัวนี้ค่ะ
ขอไม่เอาสีขาวในห้องเด็ก
ได้ครับ
เพราะว่าเละนะครับไม่เอา
ได้ค่ะ แล้ว
เป็นสีไม้ก็ได้แต่ไม่เอาสีขาว
อันนี้อันนี้หนูจะปรึกษาอาจารย์นิดนึงคือมันจะมีหินเทียมขาวลายหินอ่อนหรือ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นแกรนิตอะค่ะมันก็จะมีแกรนิตดำเราไม่เอาอยู่แล้วเนาะมันอาจจะ
แกรนิตเทาได้ไหม
มีเทาจีน
เทาได้ไม่เอาดำก็ได้
ค่ะ ค่ะเทาจีนก็คือมันจะมีเหลือบลายหินอยู่ละค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมว่าราคามันเด้งมากอยู่น่าจะไม่ไหวหรอกราคาสูงมากเลยนะชิ้นเนี้ย
ใช่
ค่ะ
เจียเจียขอบมนนะครับเจียขอบมนหมดเลย
ได้ค่ะเจียบัวกลมนะคะ
ครับ
นะคะอันอันนี้คือเปลี่ยนเป็น
top ข้างบนนี้เป็น
เป็นเป็น
เป็นแกรนิตหินแกรนิตสีเทา
อันนี้จะเป็นแกรนิต เทา
เทา ตรงนี้เป็นขอเป็นไม้หมดเลยครับ
ค่ะใช่อ๋ออันนี้เป็นลายไม้
เพราะว่า ใช่เพราะว่า ลามิเนตสีขาวอะหรือลามิเนตสีสีที่มันเป็นสีทึบอะ มันจะมีปัญหาตรงรอยต่อมันจะไม่เนี้ยบแต่ถ้าเกิดเป็นลายไม้อะมันจะซ่อนง่าย
อ่ามันจะซ่อน
อ่า
จะดูเนี้ยบกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเป็นลายไม้หมดเลยครับ
ค่ะ
พวกนี้รวมไหม
รวมค่ะหนูใส่มารวมมาให้เรียบร้อยรวมค่ะ
อันนี้รวมแล้วเนาะ อ่ะ
จะ
ห้องนี้ผมว่าตู้นี้ไม่จำเป็น
อ่าครับ
เพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันสามารถยิงออกมาเต็มพื้นที่ตัวนี้ได้
อ่าครับ
เดี๋ยวเราเป็นปลูผนัง
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไม่เอาเอาออกไปเลยครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้แถมให้ใช่ไหม
โปรเจคเตอร์ไม่ไม่ไม่มีในรายการนะพี่เพียว
ยังยังไม่มีครับแต่แต่ในในแผนไฟฟ้าผมเดินสายอะไรพวกนี้ไว้ให้
ยังไม่มี
โอเค พี่เพียวรบกวนเช็คให้ผมหน่อย ว่าระยะในการโปรเจคเตอร์ตัวนี้ยิงออกมา full มันอยู่ตรงไหน เอาแบบเต็ม steam เลยนะ เดี๋ยวโทษ
ใช่ใช่ห้อง
จ้ะ
โทษโทษกลับมาที่แปลนก่อน
ห้องห้องประชุม ห้องประชุมอ่า
อ่ะ
ค่ะ
ห้องนี้เท่าที่เข้าใจมันน่าจะจัดโต๊ะแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ต่างว่าไม่มี
ค่ะใช่ค่ะติ้งต่างว่าไม่มี
ถ้ายูจะถ้ายูจะทำเป็นแบบสมบูรณ์ฝากเอาเก้าอี้วางเรียงเหมือน theater เลยครับ
ได้ค่ะ
ตู้ตัวนี้ย้ายมาตรงนี้เต็มเสานี่เลย
ได้ค่ะก่อนที่จะเข้าประตูเข้าห้องนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ตรงนี้เลยตรงนี้เลยแต่ว่าขอเป็นตู้เต็ม
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
เวลาเก็บของมันจะได้ไม่รก
ได้ค่ะ
แล้วก็ finishing ปิดผิวลามิเนตไม้
ค่ะไม่ต้องใส่กระจกนะคะเป็น
ครับ ไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะบานทึบโอเคค่ะ
เน้นเน้นเน้นซ่อนปิดไม่ต้องรก
ได้ค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะครับก็
ได้ค่ะ
ย้ายนี่
ที่แบบแกอยากได้ที่ ที่วางของที่หน้ากระจก
อ๋อเออแล้วก็จริงๆอะค่ะที่เอ่อการใช้งานของเจ้าที่อะแกอยาก
ไอ้ตู้
ได้ที่วางของที่ที่ต่อจากไอตัวกรีดกระจกอะค่ะ
เอาเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับเพราะว่าบางทีเผื่อ
มันจะเพิ่มตัวนี้ไป
ครับ
ผมไปเพิ่มตัวนี้
ครับไปต่อเลย อ่ะห้องนี้ไม่เอาไอ้สิ่งนี้ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
อ่ะห้องนี้ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ต้องเอา หมึกเสาไม่เอาแต่นี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ
ครับ เก่า ต่อเลยครับ
อันนี้ห้องนี้
อันนี้อันนี้ยืดมาเต็มยืดมาเต็ม
ค่ะยืดเต็มแต่ว่าน้องรุจจะจะแยกตรงนี้เขาเป็นอีกส่วนหนึ่งเผื่อเจ้าหน้าที่ออกไปทำความสะอาดนะคะ
ครับ
กล้อง
ไม่รู้มันเยอะน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าไอตัวจุดที่มันควรจะมีคือมันจะเป็นตัวจุด
ครับ
control สีเหลือง
ครับ
อย่างเงี้ยต้องต้องมี ตัวเนี้ยต้องมี ตัวเนี้ยน่าจะมีตัวเนี้ยน่าจะมี ตัวนี้อันเดียวก็พอ
ได้ครับ
อันนี้เพิ่มครับอันนี้มีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้มีอยู่แล้วอันนี้เพิ่มในห้องเด็ก
ก็เดี๋ยวตัวตัว ซี ซี ที วี เนาะผมจะใช้ของเดิมด้วยแล้วก็ของใหม่ด้วยนะครับผมผมระบุไว้ในตัวแบบแล้วว่าอ่าต้องสามารถเชื่อมต่อกันได้
หมายถึงกล้องพวกนี้อยู่ในงบหรือเปล่า
มีทั้งทั้งใหม่แล้วก็เอาอันเก่ามาเป็นงบประมาณ
อันอันอันเดิมอย่างอาจารย์สั่งหนึ่งตัวนี้ตรงนี้มันมีอยู่ตรงนี้แหละ อ่าตัวตัวนี้มันมีตรงนี้ อันนี้ผมนับก่อนนะหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ผมผมเขียนในแบบไว้แล้วครับว่าสามารถอ่า
สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เชื่อมต่อกับระบบเดิมได้
สิบเอ็ด
มันไม่จะได้แก้ระบบเดิม
เพิ่มในห้อง อันนี้ไม่เอาครับคือตรงนี้แทน
ครับ ครับ
สองกระดาน อันนี้เมื่อกี้สิบเมื่อกี้สิบเอ็ดเนาะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ต้องตัดออกไปหนึ่งหรือไม่ต้องทำให้มันเป็น จากสิบหกมันต้องเป็นยี่สิบสี่แล้วป่ะ
อ่าสิบหกเป็นยี่สิบสี่
งั้นทำยี่สิบสี่เลยพี่
ครับ
เราล่วงหน้า ได้ต่อครับ หมดแล้วหมดแล้วครับเรียบร้อย